เออ
เออ
มา มันยังไงหวานเปี๊ยบ
คำสมิดา
อะไรนะ
ฮะครับคำสมิดา
อะไรนะอะไรอะไรอะไรดาอะไร
안 녕하세요 안 녕하세요
อัน อันเนี้ย
เออ
อันยังไงเซีย
เออ ต้องกินแบบแบบ
อันนั้นมันจีน
บ้ามันก็ต้องมีบางบ้า
อันนั้นมันจีน
บ้ามันก็ต้องมีบางบ้าเกาหลีอะ
หรอต้องบังเหรอ
Yeah yeah อ่า มันบาดคอซะเหลือเกิน คุณเจินครับ
หวานเปี๊ยบ
มันมันไม่มีมันไม่มีกับแก้ม
หมด
ผมอยากกินข้าวผัดกิมจิ
คุณเกตมันยังไงวันนี้
ข้าวผัดกิมจิ
ข้าวผัดกิมจิเหรอ
อ่ามันเราเรามีโซจูแล้วก็ต้องข้าวผัดกิมจิซะหน่อย
อ้อนวอนขอเป็นภาษาเกาหลีเลยอ้อนวอนขอเป็นภาษาเกาหลีเลย
อามาสามสี่อามาสามสี่ ว่าอ้อนวอนภาษากันเลย อายองทางด้านไหนเซง
ออนนี่ออนนี่เอ้ยออนนี่มันอะไรวะพี่สาวหรืออะไร
อันนี้
ได้ไหมคนสวยคนสวยเนี่ยละคนสวยอิบอิบอิบอะไรนะ
อันนี้ อีไต
นะ
อีไต อ๋ออันนั้นอันนั้นคนละอันนั้นคนละประเทศอ่ะ
อันนั้นญี่ปุ่น
พอดีพอดีผมดูผมดูซีรีส์ทางฝั่งนั้นบ่อย
อ๋อญี่ปุ่นอ๋อเป็นถนัดไปทางญี่ปุ่น
ใช่
ไอ้งั้นขอเป็นภาษาญี่ปุ่น
อีไตอีคืออีไตอีคือ
คือวันนี้บรรยากาศ feeling มันได้มากเลยทุกคน
จะให้ผมนั่ง
วันนี้แบบ
แล้วก็จ้ออย่างนี้ไปเลยเหรอ่ะ
เออเปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงมาแบบว่าสายแบบชิลๆเนาะออกมา outdoor นะ
อ่า อืม ใช่ ทำไมเดี๋ยวนี้เราถึงต้องมาแบบนั่งเข้าคู่กันแล้วเพราะว่า
อืมเพราะว่าคุณคืออินฟลูเอนเซอร์คนหนึ่ง
อ๋อ ติดตามด้วยนะครับ
คุณเพราะว่าคุณคือคนดังเพราะว่าคุณคือเก็ตล้านวิวเพราะว่าคุณคือแบบว่าเก็ตพัดครอบหัว
อ๋อ โอเค <laughs> ตอนนี้ก็ทางออฟฟิศเราก็ยังขาดลูกค้าที่จะมาสนับสนุนรายการดีๆแบบนี้อยู่นะครับก็เข้าได้คุณก็จะได้แบบ
อ๋อ
ดาราดาราดังจากทางช่องสามที่มาแบบ present ให้ได้หรือถ้าอยากได้แบบอินฟลูเอนเซอร์หน้าใหม่
สายออนไลน์เออ
ออนไลน์ก็ได้จะให้ใส่เกงในตัวเดียวให้ใส่เกงในตัวเดียว present ผลิตภัณฑ์ของคุณก็ได้
ได้
ถ้าเงินถึง
ขอขอกางเกงในตัวเดียวเป็นแบบในส่วนของ
ใช่
G string
แต่เราจะใส่ข้างหลังกับหลังข้างหลังกับหลังไม่แหกผ้าสะปวดเลย
กลับหน้ากับหลังกลับหน้ากับหลัง
<laughs> เราจะไม่ทำกันแล้วเหรอ เรานั่งคุยกันเลยเหรอ
กูว่านั่งคุยกันดีกว่า
เออ
ทำไปคุยไป
ทำไปคุยไปนะ
ได้อยู่นะอ่ะต้องการอะไรนะ
โอเค ข้าวผัดกิมจิ
ข้าวผัดกิมจิ
แล้วก็เอาแบบสามชั้นด้วย
หมูสามชั้นด้วย
ขอล้างขอล้างคอด้วยน้ำเปล่านิดนึงนะ
ขอล้างคอได้สิ
อืมโอเค
เอาไม่เทล้างตรงนี้เหรอ
อื
อืมอันอันเออขอกรรไกรหน่อยกรรไกรหน่อยแบบเกาหลีไหนเอาเอา
มเอานะ กรรไกรอยู่ข้างหน้า อืม
ฉกแล้วนะ ฉกเลย
นี่นี่สองแก้วสองแก้วก็เอาไปกันแล้วเหรอเอาแล้วเดี๋ยวเราเปิดไฟให้
สองแก้วก็ไปแล้ว มีเนยให้ด้วยเหรอข้าวผัดเหรอ
มี ไม่เนยธรรมดานะ
ทำไมเนยอะไร
เนยในกุจำด้วยนะ
เอ่อกุ้งทำอะไรก่อน
เอ้า ใครแม่ครัวใครเนี่ย
โอเค
เธอต้องอธิบายด้วยนะว่าเธอใส่อะไรไปอ่ะคนดูเขาก็รอดูอยู่
อะไรอ่ะจะผัดข้าวผัดไง หอมเอยแครอทเอย
อ๋อ อันนี้คือเราก็ได้รับการซอยมาแล้ว
ซอยมาแล้ว
ไม่ได้ซอยธรรมดา
ซอยมาอย่างดี
ซอยยิกยิกยิกเลยนะ
ใส่
ยิกเลยนะ
ใส่ อันนี้เข้าคู่ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย
เข้าคู่ก็คือพัง
ต้องต้องต้องมีแบบรายการเฉพาะของเราสองคนแล้วป่ะหรือยังไง
เป็นรายการในส่วนชื่อชื่อรายการมึงต้องคิดชื่อรายการก่อน
ชื่อรายการเหรอ
มึงต้องคิดชื่อชื่อรายการมันต้องมาก่อนแล้วมันจะรู้ว่าแบบเออคอนเซปต์มันจะอะไรยังไงไง
อ๋อ
ถ้าไม่ชื่อรายการไม่มามันจะแบบไม่ได้ไง
ทอล์กใต้ร่มผ้า
ท้องตายลงค่ะจะกระแลเปียกไหม
โหนกระจุย ไม่เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้อันนี้
มันมันฟังดูเหนื่อย
อ๋อ อันนี้เราใส่เลยไหมหรือยังไง
ตัดเป็นเออใส่เลยก็ได้แล้วค่อยมาตัดเนื้อเหมือนเกาหลีเนาะเออ
ใส่เลยนะโค้งๆ
เออดีทำดีทำดี
จริงๆ จริงๆอันนี้ก็เป็นที่คาดผมได้นะเอาเอาไหมครับ
ไม่เอา
ใส่โคชูจังลงไปนะครับ
อืม
ตอนนี้เราต้องอธิบายให้คุณผู้ชมรู้ด้วยเพราะตอนนี้คุณผู้ชมก็ไม่รู้เลยว่า
ทำอะไร
มึงทำอะไรกันวะซองแถวเอาเยอะไหมครับพี่เจิน
มึงทำอะไรกัน เอาช้อนหนึ่ง
ฮะ
เออ
เอาเท่าไหร่นะ
ลงมาช้อนหนึ่งช้อนหนึ่ง ไอ้
อ๋อ
ไม่ทำให้ผิดหวัง
เขาบอกขอช้อนหนึ่ง
อีไม่เอาช้อน
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เอาตะโคชูจัง แหมมึงเนี่ยนะเอาใหญ่นะ ได้ทีเอาใหญ่ขออีกช้อนหนึ่ง ไม่เอาช้อน ไม่เดี๋ยวก่อนนะตอนแรกหมวกว่าเทปเนี้ยมีมุกมาเล่นไหมหรอ
มีมีมีผมเตรียมมา
ระหว่างทำอ่ะเออ
คุณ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 แบบเก่งเรื่องการแบบผวนคำกลับคำได้ไหม
พอตัว
พอตัวนะ
แต่ถ้ากลับตัว
ฮะ
สบายมาก
โอเคกำได้ทุกขับ
อ้าวมึงทิ้งกูเนี่ย
ฮะอะไรนะ
มึงอ่ะโอ้ยกูเล่นไปแล้วมึงก็
เดี๋ยวเปิดก่อนดิ
แล้วมึงก็ทิ้ง
โอเคเมื่อกี้เมื่อกี้เรียกว่าอะไรนะเดี๋ยวที่เราต้องค่อยๆเล่นสิผมก็หลายอย่างเดี๋ยวกูจะต้องดูหมูเดี๋ยวก็ต้องช่วยนู่นนี่นั่นกูก็ไม่ทันเออเฮ้ย นี่กมุกก็เตรียมมา
แต่เล่นของกูเมื่อกี้ก่อน
ว่า
ถ้ากลับคำพอตัวแต่ถ้ากลับตัวสบายมาก
กลับได้ทุกคำ
กลับได้ทุกท่า
เอ้ยไม่ใช่ที่นี่ว่านี่เราเข้ามุกแล้ว
อ๋อเอาจริงเอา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 แล้วเหรอเอาแล้วเหรอ
เราเข้ามุกแล้วเออเออคุยกันก่อนดิกลับได้ทุกคำ
ได้
อ้าวไม่กลับให้กูล่ะอันนี้ก็คือเข้าแล้วกลับได้ทุกคำกำได้ทุกขับเออเออ
อะไรอะ อะไรอะ อ๋อ เอาแล้วอ๋อหมายถึงเข้ามุกแล้วโอเคเข้าเอาใหม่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 
อ่ะ มึงเข้าใจไหมมึงเข้าใจกูไหม
เรา เรายังเหนื่อยอาการทำกับข้าวไม่พอเหรอคะอ่ะอ่ะต่อต่ออ่ะกับ
นี่ใส่อะไรใส่อะไร
งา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 อ่ะเอาใหม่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 ใหม่กูเข้าใจแล้วกูเข้าใจแล้วรู้แล้วรู้แล้วอะไรอ่ะส่งมาเร็ว
งา เดี๋ยวโทรศัพท์ดับ
กลับได้ทุกคำไงเลิกเล่นแล้วเหรอ
เดี๋ยวกูกู เปิดโปรอยู่ผมก็ไม่ใช่ตลกมืออาชีพว่าคุณก็ต้องมีมุกไว้นี่ไหมอ่ะกลับได้ทุกคำ
กำได้ทุกขับอ่า
อ่า หลอดไฟ
ไลฟอร์ด
ไมโครโฟน
โมโคไฟ
พอมั่งไม่พอมั่ง
พ่อมึง ไอ้วะ
พอมั่งไม่พอมั่ง
พอ พอมั่งไม่พอมั่งพังมอไม่พัง พังหม้ออะไรวะ พอพังพัง
พังหม้อไม่พังหม้อพอมั่งไม่พอมั่ง
พังหม้อไม่พังหม้อ
เกลือหนึ่ง
กึ่งเนื้อ อะไรวะ อะไรวะเนี่ย
เกียร์หนึ่ง
กึ่งเนี่ย
เกียร์สอง
กึ่งเนี่ย
เกียร์หนึ่ง เอาไปไม่ได้ไม่ได้พี่กูซ้อมมาแล้ว
เอาไปเกียร์หนึ่งเอาไป
เกียร์หนึ่ง
กึ่งเนี่ย
เกียร์สอง
กองเสีย
เกียร์สาม
กังสับ
กังสามอะไรวะกังสามอะไรวะ
เป็นคงจริงไง ว่าเป็นคงจริง
เกียร์สาม
เกียร์สามกำเสีย
กาดำ
กำดา
กาขาว
กาวขา
กากัดกับหมู
กู กูกัดกับหมา
กากินของหมู
อ้ามึงกูกัดกับหมา กูกัดกับหมาอยู่เนี่ย
กากินของหมู
กูกินของหมาโอ้แต่ละอย่างแก
กากินขี้หมู
กูกินขี้หมา
รสชาติเป็นไง
อะไรก็ดีเหมือนกัน ก็ดีเหมือนกัน
พอแล้วไม่เอาละมุกกลับไม่ได้เลยแต่ได้ฮาแล้วนะ
โอ้ ยมุกนี้ไม่ได้ อ่ะได้แล้วนะได้แล้วนะ
ได้ฮาได้พอพอพออันนี้เราไม่ใส่เหรอแฮมเฮิมอ่ะ
อ๋อตัดสิ ก็มึงอะโมเกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งอยู่ใจกูอ่ะกูก็คาดหวังชัยเหมียงเชียงใหม่อยู่เนี่ยโอ้
โอ้โห
โห
อร่อยไหมอร่อยไหม
เอาเหรอไม่
อร่อยค่ะ
อ๋อ
ฝนเป็นไง
ไม่เคยไม่เคยไม่เคยมีคำว่ามันไม่ไม่ไม่อร่อย
อีฝนนะ อ่ะแล้วกูก็คือยังไงให้กูนั่ง ได้เหมือนกัน เออพี่เจินนะคะพี่เจินนะคะ
หรือที่เอาจริงๆแล้วในเกาหลีมันต้องหมูมันต้องไปหมักอะไรก่อนไหมไม่ต้องเนาะมันก็หั่นไปเลยนะอืม
อ่ะ อืม อืมกินด้วยกันสิ
อ๋อไม่รอ
กินด้วยกันเลย
รอกล้องอยู่
ไม่ใช่กูหมายถึงว่ากินด้วยกันกับข้าวหมูอ่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่ให้กินพร้อมกัน
อืม
เข้าใจผิด
<laughs> ไม่ใช่
แล้วรสชาติมันถึงจะพอดีอืม
ไม่ใช่ทำอะไรก็ผิด เอามา
อร่อยไหม
อืม
โอเค เมนูนี้ไม่มีคนคายนะคะ
อืม
คายไหมคะ
ไม่คล้ายอร่อย
อร่อยนะ
ดีดี
โอเคไปหาทำกันได้ที่บ้านค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบายเอาทุกคนบ๊ายบายแล้ว